ตัวตนของเราเป็นการดึงดูดหรือผลักออกนั่นเอง การที่เขาทิ้งเราไปนอกใจเรา หรือการที่เขาจะกลับมารักเรา มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่อุปนิสัยของเรา หรือการเป็นตัวตนของเรานั่นเอง ถ้าเราอ่อนแอที่ใจ เราเจ็บปวด เราท้อแท้ เราต้องการเขากลับมา เรายอมเขาทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมา State of being หรือการเป็นตัวตนของเราแบบนั้น มันจะทำให้เราผลักเขาออกไป โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ การที่เราจะให้เขากลับมา เราจะต้องเป็นตัวตนของเรา อุปนิสัยของเรา เราจะต้องมีความมั่นใจ เราจะต้องรักตัวเอง คนที่รักตัวเองจะทำให้ตัวเองดึงดูดสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ถูกต้องที่ทำให้เขากลับมา ไม่ใช่การร้องไห้ หรือไม่ใช่การทำให้เขาสงสาร ไม่ใช่การทำให้เขาโกรธโมโหหรืออึดอัดที่จะกลับมา เราจะต้องทำตัวของเราให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยทำให้เขากลับมา แต่คนที่ทำเราเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ปลอดภัยให้เขาได้กลับมา หรือเปิดโอกาสให้เขาทำร้ายเราครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะคนที่รักตัวเองนะคะ เขาจะไม่ทำแบบนั้น เขาจะไม่เปิดโอกาสให้ใครบางคนกลับมา เขาจะไม่ปล่อยให้ใครบางคนเคยชินกับการทำร้ายเขาค่ะ เพราะฉะนั้นการรักตัวเองคือการดึงตัวเองออกมาจากสิ่งที่ไม่คู่ควร คนที่ไม่คู่ควรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รักตัวเองเป็นวิธีที่ดีที่สุด รักตัวเองมันจะทำให้เรา มันเป็นวิธีที่จะแก้แค้นเขาได้อย่างแนบเนียน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เรารักตัวเองเนี่ย เราจะไม่ยอมปล่อยให้เขามาทำร้ายเราอีก เราจะทำตัวให้ดีให้เก่ง ให้หล่อขึ้นสวยขึ้น เราพร้อมที่จะลงสนาม ออกสู่ตลาดใหม่ แบบยั่งยืนแบบทรงพลัง คุณจะไม่ปล่อยให้เขากลับมาทำร้ายคุณได้อีก เขาจะกลับมาเพราะเขาหลงรักตกหลุมรักคุณ ตัวตนที่คุณเป็นเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เขาจะกลับมา คุณจะต้องเป็นตัวดึงดูด ไม่ใช่เป็นคนที่ให้เขามานั่งสงสารแล้วกลับมาแล้วก็ทำร้ายคุณซ้ำอีก เพราะว่าการเป็นตัวเอง การมีความมั่นใจ การรักตัวเอง มันจะเป็นแรงดึงดูดที่มหาศาล ทำให้เขาง้อคุณ คุณจะมีสติมีปัญญาที่นิ่ง คุณจะรู้ว่าคุณจะอนุญาตให้เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกหรือไม่ มันเป็นเรื่องของภายในที่เรารู้สึกมั่นใจ เรารู้สึกแน่ใจแล้วว่าคนนี้แหละใช่ คนนี้แหละไม่ใช่ มันเป็นการชี้นิ้วเอารักที่ต้องการ ชี้นิ้วบงการชีวิตของตัวเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง เพราะว่าอะไร มนุษย์เรามีคุณค่าทุกคน เรามีเสน่ห์แตกต่างกันไป เรามีจุดยืน เราเป็นมนุษย์ที่ไม่มีใครเหมือน การที่เขาหลงรักคุณครั้งแรก เพราะคุณไม่เหมือนใคร เพราะคุณมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครทำได้เหมือนคุณ โค้ชมีอีบุ๊กที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง กลับมาหลงรักตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ศาสตร์แห่งเสน่ห์ นางพญาเสือขาว อันนี้ไม่ใช่ใช้ได้แต่ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้ เพราะว่าในอีบุ๊กเล่มนี้จะสอนให้คุณดึงตัวเองออกมาจากหลุมพรางที่ไม่คู่ควรนะคะ มันจะทำให้คุณมีเสน่ห์ทรงพลัง มันจะทำให้คุณมีสติมีปัญญา มันจะทำให้คุณรักตัวเองได้อย่าง 100% เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจทักแชทไปที่ LINE @coachannie ค่ะ หรือ inbox ไปที่ Facebook นะคะ วันนี้โค้ชให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 1,500 บาท จากราคาเต็ม 3,900 บาทค่ะ ทักไปด่วนๆนะคะ แล้วโค้ชยังมี Audio Book ถ้าคุณไม่ชอบอ่านหนังสือนะ มันมีหนังสือเสียง คุณฟังได้เพลิดเพลิน แล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ปรับนิสัยตัวเองไปด้วยค่ะ เพลิดเพลินมากๆนะคะ Audio Book นะคะ วันนี้ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ จากราคาเต็ม 5,900 บาทนะคะ หรือคุณต้องการปรึกษาส่วนตัว VIP นะคะ วันนี้ VIP ราคาพิเศษมากๆเลยค่ะโทรคุย 4 ครั้ง ดูแลคุณ 1 เดือน แล้วก็โค้ชจะวิเคราะห์ แล้วก็ให้คำแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาส่วนตัวเลยนะคะ แล้วก็ติดตามผลให้ด้วยนะคะ ถ้าคุณสนใจวันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 49,500 วันนี้พิเศษอยู่ที่ 39,000 บาทค่ะ ทักแชทไปด่วนๆนะคะ ถ้าสนใจทักแชทไปที่ Line @coachannie ค่ะ และถ้าคุณต้องการปรึกษาส่วนตัวแต่ไม่มีการคุยนะคะ ส่งเรื่องยื่นเรื่องมาสำหรับเคสของคุณโดยตรงนะ แล้วรับการวิเคราะห์แก้ไขปัญหาเป็นอีบุ๊กนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 6,900 บาท วันนี้ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,900 บาทค่ะ ทักแชทไปด่วนๆค่ะ ราคาเราจะปรับขึ้นเรื่อยๆค่ะ โค้ชอันนี้แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย